Inspection kit.
เพื่อนเพื่อนสแกนเราซิเราเป็นผีไหม
กูว่าเป็น
สวัสดีคุณผู้ชม
บริสุทธิ์ครับเพื่อน บริสุทธิ์ครับเพื่อน
บริสุทธิ์เหรอโอ้ย ดีจังเลยเราบริสุทธิ์
แม่อี
ครับสวัสดีท่านคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Guide PHO นะครับ และวันนี้นะครับผมมีเพื่อนทั้งหมด 2 คนนะครับ ได้แก่ น้องเด่นชัยแล้วก็โอ๊ตนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Deceit กันนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะเป็นผีหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่การแข่งขันกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกัน โอเคครับ ไปเลย ลุยกันเลย
เล่นด้วย
แต่แพงอ่ะ กี่บาทวะ1,700ไม่รู้
โอ้
เห็นแวบๆอยู่
เล่น GTA V ป่ะมีเหรอ
โอ๊ตหลุดหรือเปล่า
เออไม่โหลดว่ะ
เออใช่พี่โอ๊ตหลุด
ออกเข้ามา
นี่เขาเล่นในคอมพิวเตอร์ใช่ปะ
แย่ ทำไม
โอ๊ตเข้าใหม่ก่อนแล้วกันดีกว่า
นี่เข้าแล้ว เล่นไปก่อนเลยก็ได้ตาย
รู้ไหมน้องเล่นในไหน
น้องมุก
เออ เคยเล่นในคอมพิวเตอร์แล้วมันค้าง <laughs> เออไม่น่าทักไม่น่าทักเลยค้างเฉยเลย
เดี๋ยวรอ
ต่อแล้วเป็นตัวอะไรนะลิซ่า อ๋อ
เอออืมฮึ อุ้ยลูกซองอุ้ยไปไหนแล้วอะ มีคนเอาไปแล้วเหรอ
กดตัวทีพูด
เอ้า ทีพูดเหรอ
ใช่ป่ะ ใช่หรือเปล่า กดตัวไหนพูดวะ
แอลต้าหรือเปล่า
กดALT อ่ะ
แอลต้าด้านซ้ายอ่ะ
บ้าหรือเปล่าปกติตัวทีต้องพูด ทอล์กกันตัวที
ที่
เกมนี่รวนหมดแล้วมั้ง
กดเอาคิวไม่ได้ แมนเลย
เล่นไปก่อนเดี๋ยวรออยู่
จ้ะ
เฮ้ยใครโดนกินอะ
เราไม่ต้องเนียนเลยพี่ไกด์เราหรือเปล่า
ฮะ
กินชาวบ้านเขา
อ๋อ
อะไรเหรอ
ไอ ที่มันแบบอะไรสมมตินะมีห้าคน
เชี่ยคนร้ายแล้วกูแล้วเลย
ห้าคนสมมติมันจะมีเป็นผีหนึ่งคนใช่ไหมแต่ว่าเราต้องห้ามบอกใครใช่ไหมว่าเป็นผีแบบนี้หรือเปล่า
เป็นผีสองคนนะ
ใช่พีสอง
ไม่สมมุติ อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
ห้ามบอกใครว่าเป็นผีใช่ป่ะแล้วก็หนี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 ไปเรื่อย
ใช่แล้วเออแสนรู้นี่เรานี่
ไปเหมือนเกมอะไรไม่รู้อะสักอย่างจำไม่ได้เลย
ไฟเดย์อะไร ศุกร์13อ่ะคล้ายๆว่า
อืม
เอ้า
โอ้โหพับจอไม่ได้ด้วย ฝ่าแล้ว
ใครเป็นผีเนี่ย
<laughs> ห้ามบอกกันด้วยนะ
ต่อเป็นผีหรือเปล่า
ไกด์เหรอ เออยังไม่ทำอะไรเลย แหมเป็นผีคงไม่ใส่ฟิวส์สองอันหรอกมั้ง คนเดียวอะ
เพื่อนตายแล้วหนึ่งคนวะเนี่ย ตายเร็วจัง
เราอะไม่ต้องเนียน
ฮะ
เราว่าแหละ
สโตร์มีอะไรขายวะเนี่ย
บ้าพี่จะเป็นได้ไง
อู้ มี
อยู่กับต่อ
เราไม่
แต่ยาเลยอะ
ตลอดนี่อยู่ด้านหลังเนี่ยดูดี
เป็นนะ แกอยู่ไหนวะ
อเล็ก
ๆอเล็กไคสัน
เอ้ย
นีน่า
เครื่องสแกน
เอ้ยนีน่าน่ารักดีว่ะ
พี่ไกด์มานี่หน่อยพี่ไกด์
เก็บให้หน่อยครับ
อะไรครับ
Deploying tracker.
เยสไอ้ลุง แฮทนะแฮท
สวัสดี
แน่ใจนะว่าไม่เป็นอ่ะ
แฮทอะไรไม่รู้
อะไรเยอะหรอ
โอเค
ลาเชลเยส
เดี๋ยวนะ
ลิซ่า
อเล็กอินโนเซนต์นะครับ
ตัวใหญ่เลยนะ
อะไรนะ
น้องเองลิซ่า
อเล็กอินโนเซนต์นะครับ
รู้จักป่าลิซ่าแบล็คพิงค์
โอเค ดีมาก
อะไรครับผมมีอะไรครับ
โอเค ยัดใส่เลย
มันพูดได้ด้วยเหรอ
เอ้ยเชี่ยกูได้ยินเสียงอะไร
พี่ไกด์เป็นผี
อะไรเป็นที่ไหน
อย่ามาเถียงไอ้นี่เอาไว้
อย่ามามั่ว
อย่าพี่ไกด์อย่ามาเถียงนะติดไอ้นี่เอาไว้เครื่องติดตาม GPS นี่ไงนี่ไงว่าแล้วอีนี่ไงไอ้นี่ไง
<laughs>
อีนี่อีนี่อีนี่
เอา เมาส์พังแล้วมั้ง
อุ้ยมันหายอีพี่ไกด์หาย เอ้ยหาฟิวซี่ กูได้ตายแน่ๆเลย เห็นไหมว่าแล้วตาสังหรณ์ไม่เคยมีผิด
โอ้ย
อยากซื้อ GTA มาเล่นอ่ะ
หาเพื่อนเล่นก่อนหาเพื่อนเล่นก่อน
เล่นแบบนี้
<laughs>
อ๋อ PUBG แข่งอันนี้หรือเปล่า All Star เหรอ ที่แข่งกับเวียดนามเหรอไม่ใช่
แย่ ยังไม่ถึงดี
ยังแข่งนี่ วันที่
หนึ่งสองสาม
เออใช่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 เชียร์นิวบี้ ไม่นิวบี้
เชียร์ NYPS ชุดยูเครน
Just Moment ก็เล่นดีนะน้องว่า
ต่ออยู่ไหนจ๊ะ
ไม่ต้องมาหาจ้า
ต่ออยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในใจไง
มาให้พี่กินซะดีๆ
<laughs>
พี่หิว
ใครสร้างช่องมันเป็นไหนเนี่ย
ฮะ
ทำไมสร้างช่องมาเยอะจัง สร้างดิสมาเยอะจัง
ไม่สร้างห้อง หิวอะครับ ขอกินหน่อยนะ เฮ้ย
เรา อุ้ย อุ้ยเสียงผีชัดเจน
ต่อ
โอ้ยพี่ไกด์พี่ไกด์อ่ะพี่ไกด์โอ้ยตกใจหมด โอ้ใส่ฟิโลก่อน
ต่อมาให้พี่กินซะดีๆมาให้พี่กินซะดีๆต่ออยู่ไหน
อยู่ภายในใจ
อย่าหนีเลย เพื่อนก็ตายหมดแล้ว
อ่อนที่ Made in China
เออกดไม่ได้อะ
ต่อ
กูอยู่ต่างจังหวัดกูไม่มีเน็ต
หลุดอีกแล้ว
นี่ไงมาแล้วอ๋อหลุดจริงด้วย
ใช้เน็ตโทรศัพท์ต้องเข้าใจ
ลอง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 เข้าเรียนคนเดียวก่อนนี่
จัดไป ไม่ออกไม่ได้ด้วยนะไม่โหลดอยู่ หน้านี้
โอ้โห
เกิดอัลติเนต 4FF
ลาเชลนะ เกิดมากินเลือดเลย
เกมอื่นเล่นได้เกมนี้เล่นไม่ได้มันกวนตีนใช่ไหม
มันก็ควรตีเหมือนกับไอ้นี่แหละ คนนั่นแหละ
ไกไกเรียนอันนี้ต่อป่ะ
ฮะ
นอท เรียนนอทต่อไหม
ดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่า
ลาเชลลาเชลโหวตเลย
เฮ้ยนี่ถ้าเรียน 3 ปีนี่
มี
สามปีนี่เราเกณฑ์ทหารป่ะไม่ต้องเลยใช่ไหม
เหลือเลยวะ
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวก็ไม่เรียนแล้วกู <laughs> พอเลย
อยากได้
พอเลย
ช็อตกัน
เฮ้ยเฮ้ยยิงเรายิงเฮ้ยยิงเราทำไมเนี่ย
กินเลือดแล้วเลือดหายของคุณอ่ะ
เฮ้ยโหวตโหวตโหวตมันยิงมันยิง
แล้วแต่นะ
มันเป็นผี
ไม่ก็คุณกินเลือดตรงไอ้นี่
เอ้ามีคนเอา shotgun ไปแล้วเหรอ
เลือดหายนะแล้วแต่นะกินหายนะผมอ่ะ
โหวตเร็วมันเป็นผี
ผมไม่เกี่ยงนะ
เออโหวตเลยมันเป็นผี
กูว่าพี่ไกเป็นอีกแน่ๆเลยตอนนี้ดูตรงนะ
ระวังลาเจลแล้วกัน
เห็นกินเลือดต่อหน้าต่อตาเลย
เริ่มเกม เขาหรือพี่ เขาจับได้ว่าเขายิงพี่หรือเปล่า
พี่จะกินเลือดทำไมวะก็พี่เห็นเขาเนี่ย
แล้วรอรู้กันท้ายเกม
ปีค่ะ ปี
ไม่รู้อะตอนนี้มีกล้องแล้ว
นายเฟส2จบเลยไหม จบเลย
เฮ้ย แน่
เหลือ2คนแล้ว
อย่าลืมนะเปิด Discord อยู่นะ
อะไรเหรอ
ไม่ต้องมาพูด ได้ กูว่าแล้วเปลี่ยน อุ้ยนั่นไงกูว่าแล้วจริงๆด้วย พี่ไกด์นะพี่ไกด์
โอ้คนเดียวยังเล่นไม่ได้
ลองโหลดแล้วเข้าใหม่ดู ลองโหลดรถ
เออ Deceit แบบแป๊บเดียวเอง
ไม่มันเกี่ยวที่เน็ต
แล้วทำไมเกมอื่นเล่นได้
ดูง่ายเลย ดูง่ายเลยเน็ตโทรศัพท์ บอกเลยมาต่างจังหวัดมันต้องเข้าใจแม่งติดถ้าจะติดเน็ต ไม่ได้อยู่ประจำ เปลืองตังค์
ยิงแล้วจบเลยยิงแล้วจบเลย มันอยู่ไหนหาเลย
เจนจ้ะ เจนจ้ะ หนูชื่อเจน
ต่ออยู่ไหนระวังผีกัน
เฮ้ย กูว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเน็ตละ กูดูคลิปมาแล้ว
มาอยู่ใกล้ๆกันเร็วมา
ไม่ กลัว เอ้ยพี่ไกด์กูว่าแล้วจริงๆด้วยพี่ไกด์นี่ โอ้ย
ต่อเอ้ยได้เอ็นดูอ่ะ
แล้วเราเป็นผีแล้วเนี่ยรู้พอรู้ปุ๊บอะไรก็ได้อย่างนี้ไง ตายดีอ่ะพี่ไกด์อ่ะ
เจน ค่ะ
I've got the inspection kit.
เพื่อนเพื่อนสแกนลาซี่เป็นผีไหม
กูว่าเป็น
บริสุทธิ์ครับเพื่อนโอ้โห
เอา บริสุทธิ์เหรอโอ้ยดีจังเลยเราบริสุทธิ์
แม้อีผีสองตัวนี้นะ
ยังไม่จบเหรอวะมัน
ยัง
ตายหมดแล้ว
มันยังไม่ตาย พูดให้มันได้ยินเลยมันอยู่ไหน
ข้างบน
เอออย่า
อยู่ไหนต่อ
เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนเอ่ย
เราว่าเราโดนผีเราโดนผีกินแน่เลย
ล่า
อยู่ไหนจ๊ะ อยู่นี่เองยิงหน่อย
เออ
เอ้ยดูเสียงกันต่อว่าดีเลย
พี่ไก่นี่
อ่า
ว่าได้เห็นไหมพี่โอ๊ตเห็นไหมเชื่อยัง
อย่าไปเชื่อใครเกมนี้
อันนั้นบอกแล้วว่าเขารู้ พอพี่ไกด์ต้องรู้พอรู้ปุ๊บพี่ไกด์ฆ่าเขาบอกเราบอกเขาว่าเขากินเลือด